ในวันนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตได้จัดให้มีการปาฐกถาเรื่องวิกฤตปัญหาขยะและสภาวะโลกร้อน โดยนายนาชิตะ คาสุยะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และมีการเสวนาเรื่องวิกฤตปัญหาขยะ โดยวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์ดังนี้ 1. พระมหาประนอม ธรรมกาโล เจ้าอาวาสวัดจากแดง
นะแก้ไขจะแก้ไขยังไงแก้ไขก็คืออย่างในพระไตรปิฎก ตามวินัยของพระถ้าพระทิ้งขยะ ในวัดหรือห้องน้ำไม่ทำความสะอาดหรือลานพระเจดีย์ไม่ทำความสะอาดในวินัยของพระเนี่ยก็ปรับอาบัติ แต่ถ้าเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยไม่ต้องอาบัติจากวินัยจากพระสูตรในมุมมองของพระสูตรถ้าพระทิ้งขยะนะลงแม่น้ำก็ดีทิ้งขยะตรงนั้นผิดที่ผิดทางตามพระสูตรก็คือจะป่วยเป็นโรคผิวหนัง แต่ถ้าเก็บอย่างเรียบร้อยเลยล่ะ อานิสงส์จะได้อานิสงส์ถึง5ประการคือมนุษย์รักใคร่ใครเห็นใครก็รัก เทวดารักใคร่เทวดาก็ชอบความสะอาดมีความสุขใจเวลาทำนั้นเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ทำเสร็จมีความสุขใจอันนี้ก็คืออานิสงส์ข้อที่3ถือว่าข้อที่4เนี่ยได้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอน ข้อวัดเกี่ยวกับเสนาสนะวัดเป็นต้น สุดท้ายคนที่เก็บขยะคือสร้างวิมานให้กับตนเองวิมานบนสวรรค์เกินรออันนี้คือในพระไตรปิฎกมีโดยตรงจากพระสูตรเพราะฉะนั้นมุมมองของพระวินัยมุมมองของพระสูตรมุมมองของพระไตรปิฎกสุดท้ายคือพระอภิธรรมปิฎกถ้าคุณจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติครูบาอาจารย์ก็ดีมากสำนักก็ดีมากไปถึงก็ปฏิบัติเลยแต่ไม่ทำความสะอาดก่อน เกิดอะไรขึ้นจะเป็นปริโภทคือเครื่องกังวลขวางไม่ให้วิปัสสนาญาณเกิดแก่นักปฏิบัติ แต่ถ้าเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยเวลาไปปฏิบัติธรรมล่ะไม่เป็นปริโภท ไม่ขวางวิปัสสนาญาณแก่ผู้ปฏิบัติอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้ววิธีการจัดการล่ะก็จัดการอย่างถูกวิธีรีไซเคิลจริงๆมีมา 2,000 ปีแล้วในพระไตรปิฎก เรารู้จักผ้าบังสุกุลจีวรผ้าบังสุกุลเนี่ยปังสุแปลว่าฝุ่นขยะกูลเนี่ยแปลว่าเปื้อนผ้าที่เปื้อนฝุ่นเปื้อนขยะผ้าห่อศพผ้าที่ทิ้งเป็นกองขยะเนี่ยไปชักออกมามาซักมาย้อมด้วยน้ำฝาดฆ่าเชื้อแล้วก็มาทำเป็นจีวรเรียกว่าผ้าบังสุกุลจีวร อ้าวแล้วแต่ผ้าบังสุกุลจีวรถ้าทำได้จีวรผืนเดิมเอาไปทำอะไรเอาไปทำเป็นผ้าปูที่นอนแล้วผ้าปูที่นอนผืนเดิมเอาไปทำอะไรเอาไปทำเป็นผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะผืนเดิมไปทำอะไรทำผ้าเช็ดพื้นผ้าเช็ดพื้นผืนเดิมเอาไปทำอะไรผสมดินเหนียวโบกฉาบทากุฏิ อันนั้นคือครบเลยไม่เหลือเลยนั่นคือระบบรีไซเคิลครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบ
2. ดร.สมไทยวงษ์เจริญ ประธานบริหารกลุ่ม Wongpanit กรุ๊ป
คนที่ได้สร้างขยะต้นทางเป็นใครบ้าง ผมเห็นในรายการมีการบอกว่า ขยะต้องมีการจัดการต้นทางกลางทางปลายทาง พูดกันเร็วๆครับอะไรคือต้นทาง หลายๆคนยังเข้าใจว่าต้นทางคือการคัดแยกที่บ้านซิ ผมบอกไม่ใช่นะครับ ต้นทางหมายถึงว่าความรับผิดชอบของผู้ผลิต ผู้ผลิตเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบอย่างไร เรามาดูนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแป้งยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ค่อยออก
วันนี้มาครบเกือบทุกยี่ห้อทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
แป้งยี่ห้อเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยด้านก้นของมันเนี่ยเขียนว่าพลาสติกชนิด HDPE เขียนเหมือนกันเลย แต่ว่าพลาสติกอันนี้ ลอยน้ำ พลาสติกอันนี้จมน้ำ อันนี้มัน HDPE ปลอมๆแล้วมันก็รีไซเคิลไม่ได้ เมื่อรีไซเคิลไม่ได้ของสองอย่างเนี่ยเวลาบดรวมกันไป แล้วก็ทำให้มันสะอาดพร้อมที่จะขึ้นรูปใหม่กลายเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่ หรือเชือกแห อวนโต๊ะเก้าอี้ที่เราจะต้องนำกลับมาใช้ใหม่ อันนี้มันก็เป็นอุปสรรคต่อการรีไซเคิล อย่างร้ายแรงที่สุด นี่เรากำลังก่อกรรมทำเข็ญทำบาปอย่างที่สุดให้กับพี่น้องชาวโลกนี่ก็จุดที่หนึ่ง สองอย่างนี้เวลาบดแล้วเราจะลอยในน้ำเพื่อคัดแยกว่าค่าขอพอที่แตกต่างกันค่าความร้อนที่แตกต่างกันจึงจะหลอมรวมกันได้มันคืออย่างนั้นถูกไหมครับแต่นี่เราดันทำของสองอย่างแล้วก็ลักษณะเหมือนกันมาสร้างปัญหาให้กับชาวโลกคือ การจัดการของผู้ผลิตนะครับถ้าหากว่าสมมุติว่า เราจะมีหน่วยงานภาครัฐสักสองหน่วยงานมาแก้ไขตรงนี้ อันหนึ่ง เป็นเรื่องของการออกกฎหมาย รีไซเคิล หน่วยงานกำกับการแสดงเรื่องรีไซเคิล ของทุกอย่างก่อนที่ออกไปในท้องตลาดไปที่ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับของทุกชนิดเนี่ยเอามาวางบนโต๊ะวิศวกรก่อนได้ไหม แล้วอยู่ท่ามกลางสายตาผู้มีความรู้ว่าอันนี้ออกแบบจาก Eco Design มีลักษณะของ Life Cycle Assessment ตลอดชีวิตวัฏจักรผลิตภัณฑ์ของมันเนี่ยไม่สะดุดหยุดชะงักเลยในการที่จะเคลื่อนโลก
หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้ตลอดไป
หมุนเวียนหมุนเวียนแล้วก็ถ้าอย่างนี้อาจจะหมุนช้าหน่อยเพราะมีอุปสรรคแต่อย่างนี้ก็ยิ่งหมุนช้าเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้แต่ถ้าอย่างนี้ใสๆอย่างนี้
ไอ้สีเขียวสีฟ้าโอเคหมุนได้ตลอดเลย
อันนี้จะหมุนเร็วมากนะครับเรียกว่า RPM มัน 1,450 รอบต่อนาทีเท่า RPM ของรอบของมอเตอร์เลยทีเดียว เศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วหมุนติ้วนะครับ กระแสของเงินจะสะพัดไปลดปัญหาความยากจนแบบสุดขั้วเลยทีเดียวครับ
3. คุณวานิชสาวาโย ผู้แทนกรมควบคุมมลพิษ
ส่วนประเด็นมาตรการที่2นี่ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริม ซึ่งตัวเลขจากกิจกรรมตัวนี้เราอาจจะไม่นำมาคำนวณ แต่ว่ามันก็จะส่งผลในทางอ้อมว่า มันจะทำให้ปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดลดลงนะคะ ก็จะมีเรื่องของการลดขยะมูลฝอยประเภทต่างๆ ลดขยะพลาสติกกล่องโฟมอาหารนะคะ ลดขยะอินทรีย์หรือเศษอาหาร แล้วก็มาส่งเสริมให้ใช้สินค้าและบริการที่เป็นมิตรในสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เน้นเรื่องของหลักรีไซเคิลหรือว่า CE ของเรา Circular Economy คัดแยกออกมาอย่างไร แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดสำหรับขยะอินทรีย์ก็เป็นประเด็นปัญหาใหญ่นะคะ ก็ต้องมีการกินให้หมดลดเศษอาหารให้เป็น zero waste แล้วก็หากมีเศษอาหารก็นำไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าได้มากที่สุด
4. คุณจงลักษณ์ ทินกุล ผู้แทนกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
เมื่ออุณหภูมิโลกเนี่ยนะคะ ถ้าขึ้นไป 3% เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขั้วโลกเหนือเนี่ยจะไม่มีน้ำแข็งหน้าร้อนนะคะ กระบวนการสังเคราะห์แสงจะหยุดชะงักลงนะคะ ทีนี้ ก็ลองมาดูที่ขยะก่อนนะคะว่าขยะ เป็นยังไงบ้างนะคะทุกๆขยะเนี่ยจะเกิด คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ใช้น้ำบริสุทธิ์เนี่ยเยอะมากนะคะแม้แต่ทั้งเป็นถุงกระดาษเองเนี่ยค่ะก็ใช้น้ำบริสุทธิ์เยอะมากนะคะอย่างเช่นดูเนี่ยค่ะในกราฟเนี่ยนะคะซึ่งยังไงบ้างนะคะก็คือเราพยายามที่จะใช้ reuse ให้มากขึ้นแล้วก็ลดการใช้ลงให้มากขึ้นนะคะ
5. คุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข
ใช่ขยะจากทะเลเนี่ยถ้าเป็นฤดูมรสุมตั้งแต่มีนาถึงตุลาเรามีขยะถึง 70% ขยะที่เกิดจากการท่องเที่ยวเนี่ยมีไม่ถึงประมาณเฉียดเฉียด 30%ที่เหลือก็จะเป็นขยะจากครัวเรือนครับ ก็เลยคิดว่าทุกปัญหาทุกเทศบาลเรามีเหมือนกันแต่แสนสุขเราเนี่ยเรารับภาระหนักเนื่องจากเราเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็รับภาระจากแม่น้ำเจ้าพระยาผมเองเนี่ยไปพายเรือนะเช่นเดียวกับทีมงานของอาจารย์นะผมก็ไปกับท่านอาจารย์ปิ๊กชวนไปก็ในชุมชนทุกที่พายไปก็มีแต่ขยะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยมันออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุดออกอ่าวไทยอ่าวไทยเสร็จก็จะไปอยู่ ชายหาดต่างๆโดยเฉพาะบางแสนของเราซึ่งบังเอิญว่ามันเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียง ก็เลยกลายเป็นแหล่งรวมซึ่งที่ผมทำบทบาทเยอะๆเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าเราน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นเมืองที่ได้รับปัญหาด้านขยะแล้วเราก็ทำทุกวิถีทางในการที่จะลดก็คือตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางพวกนี้ครับ
6. คุณพิชามนรักรอดกรีนพีซประเทศไทย
กรีนพีซอะค่ะเราอยากที่จะเรียกร้องให้กับภาคผู้ผลิต คือเรามองว่าภาคผู้ผลิตอะค่ะถือเป็นต้นทางของวิกฤตมลพิษพลาสติก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ผลิตพลาสติกออกมา แล้วก็ดังนั้นเราก็เลยอยากที่จะให้ภาคผู้ผลิตทุกคนนะคะเขามีนโยบายในการลดใช้ Single Use พลาสติกตลอดห่วงโซ่อุปทาน กิจกรรมที่กรีนพีซทำอะค่ะมันเป็นการ เผยให้กับผู้ผลิตแล้วก็ให้กับภาครัฐได้เห็นว่าทำไมหลักการการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตมันถึงสำคัญ แล้วก็ทำไมภาคผู้ผลิตถึงต้องมีนโยบายในการลดใช้ single use plastic ตลอดห่วงโซ่อุปทานนะคะ
7. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวนฤมิตกุล รองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืน และบริการศูนย์รังสิตปฏิบัติการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ก็เริ่มต้นในการชวนร้านค้า นะครับในโรงอาหารทั้งหมด แล้วก็ร้านขายน้ำทั้งหมด บอกว่าขอให้เลิกขายน้ำดื่มขวดที่มีฝาหุ้มพลาสติก ปรากฏว่าทำสำเร็จในเวลา2 เดือน ที่ต้องใช้2 เดือนเพราะอะไรครับ เขาขอบอกว่าอาจารย์ปัญญาครับไอ้ของที่ซื้อมาแล้วเนี่ย ขอขายหมดก่อน เราก็ยอมแต่2 เดือนผ่านไปก็จบเลย เรื่องของแคปซูลคือพลาสติกหุ้มฝาขวดก็เป็นตัวอย่าง อีกอันหนึ่งคืออย่างญี่ปุ่นเขาเก็บขยะเป็นวันๆนะครับรีไซเคิลมาเก็บวันพุธอย่างเงี้ยนะฮะขยะชิ้นใหญ่เก็บวันไหนเนี่ยความจริงกทมก็เริ่มมีใช่ไหมครับ เอาประเด็นที่ดร.สมไทยบอกเรา เอาขยะมากางดูอะไรบริษัทไหนบ้างมานั่งคุยกันอันนี้เลิกใช้ได้ไหมเปลี่ยนเป็นแบบรีไซเคิลได้ไหมฉลากไม่มีได้ไหมมีแต่ขวดเปล่าๆได้ไหมผมว่าเราทำได้นะครับ
เพื่อเป็นการขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเดิม ที่มีการเร่งพัฒนาแบบที่ต้องทำลายล้างธรรมชาติ มาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยไม่ต้องทำลายล้างธรรมชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้นำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ มาเป็นเป้าหมายของมหาวิทยาลัย โดยในปีนี้จะเป็นการจัดงานมหกรรมความยั่งยืนขึ้น เป็นครั้งแรกที่อาคารเรียนรู้ป๋วย100 ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตสืบไป